กบอยู่ฟาร์มเฮาเฮามีจักสายพันธุ์ครับ
ก็มีอยู่ประมาณสองสายพันธุ์ครับ
ครับ มีพันธุ์หยังแหน่พี่
ครับมีพันธุ์กบนาเนาะครับ เป็นพันธุ์กบดำกบนา แล้วก็สายพันธุ์ที่สองก็เป็นสายพันธุ์อ่ากบจานผสมกบนาครับ
ครับ โอ้
เสียวเป็นตัวดำๆไล่ๆสิครับ
อืมทองสิออกได้ไรเลยมันสิเลย
ครับผม อันนี้คือกบสายพันธุ์กบนาครับเนี่ย
อืมตัวใหญ่เนาะ
นี่ครับ แม่ไข่พร้อมที่จะไข่แล้วครับ
อืมถ้าสังเกตได้ไหมครับ
นี่ท้อง ท้องสักๆครับเนี่ยเวลาเอามือไปเอามือมาบ่ายท้องนี่เป็นสักๆเป็นหญ้าๆคือกระดาษทราย
อ๋อ อืมก็คือ อืม
นะครับ
คือสังเกตง่ายๆเลย
ครับผม ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ครับก็ชื่อนายมนตรีจันทร์ศรีครับ พิกัดกับบ้านหนองอีเข็ม ตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาเนี่ยครับ
ครับพี่ต้นอันพี่ต้นตอนนี้ก็คือ เฮ็ดฟาร์มกบเนาะครับเนาะ
ครับผมเห็นฟังกบครับ
เฮ็ดมาได้โดนบ่ได้ครับพี่
ก็เห็นมาได้สองปีแล้วครับ
สองปีแล้ว
ครับ
กบอยู่ฟาร์มเฮาเฮามีจักสายพันธุ์ครับ
ก็มีอยู่ประมาณสองสายพันธุ์ครับ
ครับมีพันธุ์หยังแหน่พี่
ครับมีพันธุ์กบนาเนาะครับ เป็นพันธุ์กบดำกบนา แล้วก็สายพันธุ์ที่สองก็เป็นสายพันธุ์อ่ากบจานผสมกบนาครับ
ครับ แล้วก็ ไอ้ฟาร์มของเฮานี่เฮาเฮาเฮาเริ่มต้นเฮาเฮ็ดจังไดครับพี่
เริ่มเดิมเดิมที่ก็ซื้อกบน้อยมาเลี้ยงครับ
อืม
ซื้อกบน้อยมาเลี้ยงกบตัวละบาทสองบาทนี่แหละครับ
ครับ
พอดีอยู่บ้านผมก็มีอีกฟาร์มหนึ่งอยู่ครับ
ครับ
เขาเจ้าเฮ็ดเป็นสายพันธุ์กบนาก็ไปขอซื้อขอซื้อมาห้าร้อยครับเอามาเลี้ยงเป็นกบตัวละบาท
อ๋อ ครับ อืม
เลี้ยงไปจะเป็นพ่อแม่พันธุ์เนาะครับ
ครับ
อืม ที่นี่อายุเพิ่นได้เจ็ดแปดเดือนเขาก็ลองเอามาผสมเบิ่งครับลองหัดเฮ็ดหัดทำ
อืม ครับ
ก็ลองเบิ่งใน YouTube นำเนี่ยศึกษาเอาครับ เอาไปเอามาก็ ลองผิดลองถูกเนาะครับ อืม ลองหัดเพาะ
ครับ
เอาไปเอามาก็ สามารถเพาะลูกกบน้อยได้ครับ อืม
อืม
ลองผิดลองถูก
ฟาร์มฟาร์มของเฮานี่ก็คือเฮาเฮ็ดเองบ่ครับ
ครับเฮ็ดเองเฮ็ดเฮ็ดเองครับ
ก็คือมีการเอาไอ้กระเบื้องกระเบื้องเก่า
แม่นครับกระเบื้องเก่า
เอาเอามาล้อมแม่นบ่ครับพี่
ครับมาล้อมครับ
อันนี้เฮาเฮาล้อมเพื่อหยังครับ
ล้อมเพื่อกันพวกอ่าพวกสุนัขพวกหมาพวก พวกงัวสินะครับ อืม
อืม
ที่เพิ่นสิเข้ามาทำลาย
ครับ
อ่าฟาร์ม กบของเรา
ครับ แล้วก็เอ่ออันอันนี้บ่อนี่คือบ่อหยังครับพี่นี่บ่อน้อยๆนี่
อันนี้เป็นเป็นบ่อของอ่าลูกอ๊อดสายพันธุ์กบนาครับเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ลูกออด
แม่นครับยังเป็นลูกอ๊อดอยู่ครับ อายุเพิ่นก็ได้สิบเอ็ดวันแล้วครับเนี่ย
อืมสิบเอ็ดวันแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ใส่ไปประมาณสิบเก้าคู่เนาะครับ
อืม
เป็นสายพันธุ์กบนานะครับ
สายพันธุ์กบนา
แม่นครับ
ไอ้ไอ้บ่อแรกเลยครับเป็นเป็นบ่อหยัง
บ่อแล้วนี่เป็นสายพันธุ์กบนาผสมกบจานครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ
นี่ อันนี้บ้านในเปลี่ยนน้ำบ่ครับเนี่ยตัวนี้
นี่ยังบ่ทันได้เปลี่ยนครับ
โอ้
พอดีน้ำก็บ่ไหล
ครับ
ใส่น้ำประปาหมู่บ้านอยู่ครับ
อืม บ่อบ่อตัวตัวนี้ความขนาดเท่าไหร่ครับ ความกว้างความยาว
บ่อตัวนี้ก็ขนาดความกว้างสามเมตรครับ
สามเมตร
ความยาวก็ประมาณแปดเมตร
แปดเมตรอ๋อความลึกเดียวครับ
ความลึกก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเซนครับ
อืม สามสิบถึงสี่สิบเซนแบบที่นี้เราก็เอาเอ่อผ้าผ้าปูพื้นเนาะ
ครับผ้าปูพื้น
ผ้าผ้าเอ้ยเขาเอิ้นผ้ายางสีดำ
ผ้ายาง สีดำแม่นครับ
มาปูอันนี้คือปูให้มันเป็นหยังครับบ่ให้น้ำซึม
แม่นครับปูไว้น้ำซึมครับ
อ๋อ อันนี้ได้อครับไอ้ที่ที่เฮารัดไว้นี่คือหยัง
อันนี้รัดไว้ก็รัดไว้เพื่อบ่ให้เวลาเขาเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ อืมรัด
อ๋อเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำเฮารัดไว้
รัดไว้ บ่ให้ลูกออดมันไหลออก ครับ
อืม อันนี้ลูกอ่อนยังน้อยๆอยู่เดี๋ยวเนาะ
ครับ
บ่ให้ลูกอ่อนไหลออก
นะครับลูกออดอายุแปดวันครับบ่เนี่ย
อ๋ออายุแปดมื้อ
ครับ
นี่พ่อพ่อพ่อมันใหญ่แล้วเฮาเฮา เฮาได้ได้ย้ายบ่บ่ครับพ่อมันใหญ่แล้ว
พอพอใหญ่แล้วเขาก็ ย้ายๆอยู่ครับ
ย้ายไปอีกบ่อหนึ่งบ่ครับ
ย้ายไปอีกบ่อหนึ่งครับ
อ๋อเป็นเป็นบ่อที่สอง
นี่ครับเป็นบ่อที่สอง
อ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งบ่อบ่ออีกบ่อที่สอง
เพื่อป้องกันไว้เพิ่นกินกันเนาะครับ
อืมไม่กินกัน
ครับไว้ตัวใหญ่กัดกินตัวน้อย
อันนี้คือบ่อที่สอง
นะครับบ่อที่สอง
โอ้ นี่ ขนาดความกว้างความยาวก็คือเท่ากัน
อันนี้ก็คือเท่ากันครับ ขนาดกว้างยาว
อืมอันนี้คือเป็นเป็นใบกับข้าวมาครับ
นะครับใบบักพร้าวเอามาไว้ให้เพิ่นเกาะเพิ่นง่อยครับอืม
อ๋อเขากอเขาง่อยเนาะ
เพื่อป้องกันไว้เพิ่นจมน้ำเนาะครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นกลายเป็นลูกกบแล้ว
อืม วันนี้เขาก็ตีใหม่เนาะเอาใหม่ตีเป็น
ครับ
ตีเอาผ้าไซแลนมุงกัน กันบ่ไว้บ่ให้มันขามมาหากัน
ครับ
อันมุ้งดีเด้อครับกันนกบ่
อันนี้ก็กันนกครับเนี่ย
โอ้
เพราะว่าอยู่นี่ก็
ใส่มุ้งเก่าตัวเนี่ย
นะครับมุงเก่าครับ
<laughs> มุ้งเก่ามากันเลย กับพ่อซอยได้เนาะครับเนาะมุ้งนี้
เศษผ้าเขียว
โอ
เนี่ยค้รับ
นี่ ผ้าเขียว
มากันไว้เพราะว่านกกาหลายครับอยู่บริเวณ
อืม
เงี้ยผมเนี่ย
กาหลาย
พวกกาพวกนกกระปูดนกกดกระหลาย
ครับ มุ้งเขียวนี่ห้องซื้อมาอะไรมาเนี่ยครับพี่ลงทุนหลายบ่
มุงเขียวก็ มันสิมีมุงเก่านำครับ
อืม
ส่วนบ่อแล้วเนี่ยเป็นมุงใหม่
ครับ
ซื้อมาก่อนละสามร้อยครับ
ก่อละสามร้อย
งานก่อหนึ่งก็ประมาณยี่สิบยี่สิบเมตรความยาว้
โอ ก่อละสามร้อย
ครับผม
อันนี้เด้พี่บ่หยังตัวนี้
อันนี้ก็เป็นบ่ออ่า ลูกกบครับเริ่มทยอย
อืม
ขึ้นฝั่งนะครับ อายุได้ยี่สิบวันแล้วครับ
อันนี้ลูกกบคือกัน
นั่นครับ
ยี่สิบวัน
เริ่มทยอยถอดหางหางหด
โอ้
เริ่มขึ้นฝั่งแล้วครับ
บ่อนี่บ่อใหญ่กว่าหมู่ตัวนี้
ครับบ่อนี้บ่อใหญ่กว่าหมู่
ยาวเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับตอนนี้ความยาว สิบห้าเมตรครับ
สิบห้าเมตร
ครับความกว้างก็สามเมตรคือกัน
กว้างสามเมตร
สามคูณสิบห้าครับ
ความลึก
ความลึกก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบครับ
อืม
สามสิบถึงสี่สิบเซน
สามสิบถึงสี่สิบเซน
ครับ
โอ้นี่ครับ เฮ็ดคือกันเบิด แต่ว่าบ่อนี่สิบ่อใหญ่กว่าหมู่
ครับผม ครับผม
อืม ไอ้บ่อบ่อทุกบ่อที่เฮาเว้ามานี่คือเฮ็ดเองทั้งหมดเลยบ่ครับ
เฮ็ดเองทั้งหมดครับ
เอาเอามือขุด
แม่นครับใส่บักจก
ใส่บักโจกใส่จอบเฮาเนี่ยนะ
แม่นครับ
โอ้ขุดเลย
ครับผม
แล้วที่นี่เฮาเฮาขายจังได๋ครับพี่อยู่ฟาร์มเฮานี่
ก็เริ่มต้นที่ ตัวละบาทครับเป็นกบน้อย
กบน้อยตัวละบาท
แม่นครับตัวละบาทสองบาทแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะครับ
อืม ครับ
อืม
แต่ว่าพ่อแม่พันธุ์นี่เฮาบ่ได้ขาย
พ่อแม่พันธุ์ยังครับเพราะว่า ยังมีจำนวนน้อยอยู่ครับพ่อแม่พันธุ์
อืม อ่าอาหารนี่พี่พี่ให้อาหารยามใด เออ
ให้อาหารช่วงประมาณ แปดโมงเช้าเนี่ยครับ
อืม
แปดโมงเช้าถึงเก้าโมงนะครับอาหารเม็ดไทยเกียรตินะครับ
ครับ โอ้อันนี้เป็นอาหารเม็ดเนาะ
ครับผม
อาหารเม็ดให้เกียรติ
เป็นอาหารอ่า
อืมสำหรับ
สำหรับลูกอ๊อด
สำหรับลูกอ๊อด โอ้ตัวนี้
นะครับ
เฮาให้ให้ ให้มื้อละจักเที่ยครับ
มื้อละสองเที่ยครับ
มื้อละสองเทื่อ
ครับผม
โอ้
ให้เช้า
บ่อหนึ่งเฮาให้หลายบ่พี่ให้จักกำ
บ่อหนึ่งบ่ครับก็ให้ประมาณ ก็สี่ห้ากรัมครับ
อืม
ครับสี่ห้ากำมือเฮา
ครับ
แล้วแต่ขนาดของบ่อบ่อใดที่มีลูกกบหลายก็เฮาก็ให้หลาย
อืม
บ่อใดที่มีลูกกบน้อยเฮาก็ให้น้อยครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวว่านให้เบิ่งครับ น้ำก็เขียว
อืม
จักหน่อยพุ่นแล้วครับจั่งค่อยสิเปลี่ยนถ่ายน้ำให้เพิ่น
ครับ จักจักจักอาทิตย์จักมื้อครับเฮาจั่งถ่ายน้ำให้เขา
ก็แล้วแต่ครับคันน้ำเริ่มเขียวแล้วเฮาก็เฝ้าเฝ้าถ่ายเพิ่นนะครับ
โอ้สังเกตจากสีน้ำเอา
แม่นสังเกตจากสีน้ำคันปล่อยไว้โดนนี่อันตรายครับ
อืม
โรคภัยต่างๆ
ครับ
คันเอาบ่ทันก็ไปยกบ่อครับ
อืม
อืม ปีกายนี่ยกบ่อ ย้อนน้ำเขียวนี่แหละครับ ชะล่าใจโพด
ตายยกบ่อเลย
ครับ
มันคือเป็นประสบการณ์เฮาเนาะ
แม่นครับ
โอ้
ชะล่าใจบ่เปลี่ยนให้เพิ่นง่ายซั่นแหล้ว
ครับ
นะครับ เดี๋ยวไปอีกบ่อหนึ่งครับ อันนี้ก็ถ่ายลูกค้ามาเอาครับนี่
โอ้เขาจองมาแล้ว
ครับผมเตรียม
เขาเขา สั่งไว้หลายบ่ครับ
จะสั่งไว้ สองพัน ตัวครับ
อืม
นะครับ
มื้อนี้ตัวละบาทบ่ครับ
มื้อนี้ตัวละบาทครับเนี่ย
อ๋อสองพันตัว
ได้แล้วครับ แม่นครับ
โอ้ สองพันตัวพี่น้อง
ก่อนสงกรานต์เพิ่นก็มาเอา พันหนึ่ง
ครับ
พันตัว
อืม อันนี้อันนี้เป็นเป็นบ่อยังครับพี่
อันนี้เป็นบ่ออ่ากบพ่อพันธุ์ครับเนี่ย
กบพ่อพันธุ์
ครับ
โอ้ เป็นเป็นบ่อปูนเลยเนาะ
นั่นครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์สาย สายกบอ่ากบสายพันธุ์เนื้อครับ
อืม ครับ โอ้พ่อพันธุ์
ครับ
โอ้มีตัว
เป็น
มีตัวใหญ่เลย
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์กบจาน
มันคือออกเหลืองๆครับตัวหนึ่งคือออกดำ
ครับ สอไปทางกบจานก็มีครับ
ๆอืม
พร้อมเป็นกบลูกผสมเนาะครับเนี่ย
ครับ
กบจานผสมกบนาครับ
อ๋อ
ตั้งตัวก็เป็นเหลืองๆตัวก็เป็นตั้งตัวก็เป็นดำๆคือกบนา
มันก็เลยออกเหลืองแน่ ครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์กบนาครับกับแม่พันธุ์กบนา
อ่ะอันนี้
อันนี้เป็นเอ่อบ่อพ่อพันธุ์กบนาครับเนี่ย
บ่อพอพันกบนา
ครับ
โอ
เดี๋ยวจับให้เบิ่งครั้บ ถ้าคนได้เปลี่ยนไทยได้ครับ
โอ้จับตรงนี้จับตรงนี้ตัวใหญ่ทำเลย อืม นี่ อันนี้พอพันเนาะ
ครับพ่อพันธุ์กบนาครับ
โอ้
เป็นตัวดำๆไล่ๆสิครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เบื้องหลังนะคือนะ อืม อ่ะอันนี้เป็นแม่พันธุ์กบนา
ครับผม
อ่าใส่โอ่งเลย
ในฟาร์มเฮาในฟาร์มเฮาสิเลี้ยงกบอยู่สองสายพันธุ์ครับ
ครับ
มีสายพันธุ์กบนา
อืม
แล้วก็สายพันธุ์กบนาบวกกบจานครับ
ครับ
เดี๋ยวจับให้เบิ่งครับ
โอ้ตัวใหญ่แฮงเลย พันธุ์นี่
ครับ
โอ้
เสียวเป็นตัวดำๆไล่ๆสิครับ
อืมทองสิออกได้ไรเลยมันสิเลย
ครับผมอันนี้คือกบสายพันธุ์กบนาครับเนี่ย
อืมตัวใหญ่เนาะ
นี่ครับ แม่ไข่พร้อมที่จะไข่แล้วครับ
อืมถ้าสังเกตได้ไหมครับ
นี่ท้อง ท้องสักๆครับเนี่ยเวลาเอามือไปเอามือมาบ่ายท้องนี่เป็นสักๆเป็นหญ้าๆคือกระดาษทราย
อ๋อ อืมก็คือ อืม
นะครับ
คือสังเกตง่ายๆเลย
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็น
เป็น
บ่อแม่พันธุ์
ครับผมเป็นแม่พันธุ์กบสาวครับเนี่ยกบจานผสม้กบนานะครับ
โอ กบจานผสมกบนา
ครับผม
โอ้มีแต่ตัวนี่เลยเนาะเปรียงๆเลยเนาะ อันนี้ท่อยังครับนี่ระบายน้ำออกบ่
อันนี้ท่ออ่า ระบายน้ำครับ
อืมอันนี้แม่พันธุ์เนาะ
ท่อระบายน้ำเสีย
มีแต่ตัวงามเลย อืมนี่ เดี๋ยวให้พี่โต้งฝากช่องทางการติดตามนะครับสามารถติดตามในช่องทางเลยครับผม
ครับก็สามารถติดตามได้ช่องทางอ่า Facebook ก็ได้ครับ Facebook ชื่อต้นมนตรีนะครับเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คืออ่าเบอร์โทรครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าสาม สามหนึ่งสี่หนึ่งสี่หกเจ็ดครับ
ครับแต่ผู้ใดสนใจเอ่อลูกกบเนาะ
ครับผมผู้ที่สนใจลูกกบก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ
ลูกกบ เออ ครับ ก็
เบอร์เลอเบอร์เบอร์ไลน์ก็ตามเบอร์โทรนะครับ
ครับ ก็มันก็จะมีตัวละบาทตัวละสองบาทเนาะแล้วแต่ใส่แต่ขนาด
นะครับ ครับผมเริ่มต้นที่ตัวละตัวละบาท
ลูกกบ ครับ
เริ่มต้นที่ตัวละบาทสองบาทแล้วแต่ขนาดจะใส่ครับ
อ่า ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ต้นหลายๆครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ